พี่น้องฉัตรบริรักษ์ลอยอังคารแม่งามทิพย์ที่เดียวกับคุณพ่อเลอพงศ์ ภายหลังจากพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เขตบางเขน วันนี้ สิบห้า มิถุนายน สี่พี่น้องฉัตรบริรักษ์ นำโดยพี่ใหญ่ บอย ปกรณ์ หน่อง ธนา ภัทร และน้องวันใหม่ ก็ได้นำเถ้ากระดูกของคุณแม่ไปลอยอังคารที่แหลมบาริฮาย พัทยา ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับคุณพ่อเลอพงศ์ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ทั้งนี้ด้านภัทรก็ยังได้แชร์ช่วงเวลานี้ พร้อมแคปชั่นสุดซึ้งเอาไว้ว่า แล้วกลับมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะแม่ ฝากกอดป๊าด้วยนะ ท่ามกลางอ้อมกอดและกำลังใจจากเพื่อนคนบันเทิงและแฟนๆ มากมายเลยล่ะค่ะ ร่วมส่งคุณแม่งามทิพย์ด้วยค่ะ และส่งกำลังใจให้ทั้งสี่คน ขอให้ทุกคนเข้มแข็งนะคะ